เอาละวิดีโอนี้ผมจะย้ายรถขุดแคทเอ่อเทอร์เบล่าสามสองศูนย์ Next Gen ไปที่งานขยายไหล่ทางครับผมไป Let's go ก็จะมีกันมาครับ เดี๋ยวเราจะเอาแคทนะครับผมแคทเทอร์เบล่านะครับผมเอาละคันไหนวะ เอาแคทเทอร์เบล่า อ่านี่เลยละกันคือเราไปทำทางที่ริมถนนใช่ไหมท่านผู้ชมขาดไปได้ครับไซเรนครับท่านผู้ชมครับเอาละ ไซเรนอ่าแต่ว่าอันนี้ก็กระจกหน้าก็เอ้ยไฟหน้าก็เอาไปครับผมขาดไม่ได้เลยครับไซเรนครับผม ต้องมีครับต้องมี ติดไปเลยสูงสูงมาเลยนี่ครับยิ่งสูงยิ่งดีนะครับท่านผู้ชมครับ โคมที่สามารถมองเห็นได้ไกลๆนะครับผมอ่าก็มีสองดวงแล้วกันนะท่านผู้ชมครับ อ่าหลอดข้างในนะครับผมก็เป็นดีๆเลยแล้วกันเฮ้ยมึงแต่งอะไรแม่งสามสี่รายการนี่แม่งมีแต่โคมไฟทั้งนั้นเลยอะไรวะเนี่ยโอ้โห เออ โทษครับผม ก็อันนี้ก็ไม่ต้องเอาก็ได้หรอมั้ง เอา แผ่นข้างก็ ผมมองว่า มันไม่ต้องมีก็ได้นะ แต่ผมมองว่าที่เหยียบอันนี้ก็ เอาหน่อย เอาหน่อยอะ มีหน่อยอะ เฮ้ย อะไรวะนี่ยังไม่จบอีกเหรอเนี่ยอ่าเอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะท่านผู้ชมนะอ่า ก็มีสักหน่อยอะ แล้วก็ตัวคีบไม้ไม่ต้องมีก็ได้อะ กดซื้อไปเลยครับผม บุ้งกีผมมีละเอาละบุ้งกีตัวนี้ บุ้งกีตัวนี้ใส่ได้ทั้ง ยี่สิบสองตันถึงสามสิบหกตันเลยละกันนะครับท่านผู้ชมครับอ่าสตาร์ทเครื่องเลย โอเค นี่มันต้องพ่อคนนี้ผมบอกแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นรถ อ่า แต่ว่ามันอาจจะ เขาเรียกว่ามันอาจจะแปลกๆนิดนึงครับบุกี้ใหญ่จังวะอุ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยกระแทกจัดเลย ขับบิดได้ไหมเหมือนฟายี่สิบฟาร์มสิบเก้าไหม อ้าว ออปชั่นยังอยู่ครบออปชั่นยังอยู่ครบ แต่ว่าเสียงอาจจะเปลี่ยนไปนิดนึงเนาะ อ่า แต่ว่า เสียงบุกี้ไม่มีอ่ะ ผมว่ามองว่าบุกี้มันใหญ่เกินว่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวนะผมดูบุ้งกีอ่ามันมีบุ้งกีที่เล็กกว่านี้นะเปล่า อืม อันนี้มันบุ้งกีขนาดเท่าไหร่วะท่านผู้ชม เอาลองลองซื้อมาดูดิ บุ้งกีของแคทเลยนะครับท่านผู้ชม วันนี้ไปโรงงาน อ๋อ ไหนดูดิ มันเล็กเกินไปปะ โอ้ผมมองว่าเล็กเกินนะเนี่ย ดูดิดูดิดูดิท่านผู้ชมเดี๋ยวจะขึ้นสิบสองล้อหากินไปนะครับอ่าสิบสองล้อตัวหากินโอ้โห โอ้โหเล็กเกินไปลูกพี่ เล็กไปเล็กไปเอาตัวนี้แหละ เดี๋ยวนี้เอาสิบสองล้อไปนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็เดี๋ยววิดีโอหน้าเราจะไป อ่ารับงาน เอ่อหินคุกกันนะครับผมเดี๋ยวซื้อสิบสองล้อก่อนละกันนะครับ สองล้ออยู่ไหนเมื่อกี้ง่วงจัดเลยท่านผู้ชมอันนั่งอัดคลิปอยู่แม่งจะหลับ ไปซื้อกาแฟมาอือ จัดเต็มมาเลยลูกพี่ จัดเต็มมาเลย ตืดตืดจัดเต็มมาเลยเนี่ยของแต่งรถดัมเอามาแต่งใส่เทรลเลอร์ ก็ดูสวยดูแปลกดีนะครับท่านผู้ชม นี่เป็นไง จกนาทรงนาซาผมใส่หมดอ่ะ อ่าโอเค มา ตัวนี้เป็นโลโก้เก่านะครับ แต่เป็นโฉมใหม่นะครับผม ตัวโล โลโก้เก่าแต่ว่าจะเป็นโฉมใหม่นะครับผม เปิดประตูไม่ได้ว่ะท่านผู้ชมมันไม่สามารถที่จะ เข้าถึงเมาส์ได้นะครับ มันคืออะไรวะอันเนี้ย เปิดประตูไม่ได้อ่ะเออน่าเสียดาย มันเปิดได้แหละแต่ว่ามันต้องไปตั้งค่า นะครับผม เออไปเลยไปเลยชอบไฟเลี้ยวมากเลยอ่ะ โอ้โหดูไฟดิ <laughs> เฮ้ยพอดีเลยไปจอดไว้เอ่อไหลทางเนาะ นี่เห็นไกลๆก็ พี่แบบพี่แบบพี่แบบ โอ้โห โคตรสวยอะไฟอะ ชอบจัดเลยรถคันนี้หารถเป็นรถเทรลเลอร์หากินเลยอะ เนี่ยโอ้ดูไฟ แอล อี ดี เขาดิ โอ้โหดูหลอดแค่เนี้ย หลอดแค่นี้คือแบบ สว่างแบบสว่างแบบ โล่เลยอะท่านผู้ชม ดูข้างบนก็หมุนนะครับไม่ให้หมุนเป็นสีม่วงซะด้วยนะ แหมจริงๆเลยเชียวเออมันมองไม่เห็นนะเนี่ย ดูพี่ อ๋อไม่มีระบบสีถลอกเหรอมีแต่ระบบเปื้อนโคลน อ่ะโอเคไม่เป็นไร ออปชั่นบางอย่างโดนถดถอยลงไปนะครับ คันนี้ผมมีมานานแล้วนะท่านผู้ชมคันรถรถคันนี้นะ มันมีมานานแล้วแต่ว่า เออ มันยังไม่มีบุกกี มันก็เลยไม่ได้เอามารีวิว มันจะมีตัวโลโก้เก่ากับตัวโลโก้ใหม่นะท่านผู้ชม เฮ้ยบุกกีมันใหญ่เกินตัวไป ไปหรือเปล่าวะ เฮ้เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีบุกกีอีกตัวหนึ่งนะครับ ผมมีอยู่ มันมี อ่ามันจะมีตัวนี้ครับตัวนี้ใช่ไหม ตัวนี้ตัวจะตัวเจ็ดฟันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเจ็ดฟัน สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ แต่ตัวที่ผมใส่เนี่ยจะเป็นตัวห้าฟันนะครับจะเป็นของ น่าจะเป็นของสามสามหกไปเลยอะบุกเกียแต่แต่อันนี้ผมว่าตัวเจ็ดฟันเนี่ยน่าจะเป็นของสามสองศูนย์ว่ะท่านผู้ชม อ่า อ่าผมว่าอันนี้มันน่าจะเข้ากันมากกว่าเนาะ เออ น่าจะเข้ากันมากกว่านะ ไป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  ซูมสักหน่อยมันไม่ติดซูมนะมัน มันมันไม่ซูมมันไม่สวยอะไรเงี้ยอ่า นี่ ไปท่านผู้ชมขึ้นเทเลอร์ มันอาจจะหลวมๆนิดนึงแหละอู้ เสยไฟท้ายไปแล้ว ลอยไหมลอยไหม ลอยนิดหน่อย อ่ะมุมมองนี้นะครับอ่าเดี๋ยวพาดูเดี๋ยวพาดู โอ้โห อุ้ยลอยลอยล้อยกอ่ะอย่างสมจริงอ่ะ ดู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 โอ้ยมีรถเลี้ยวเบี้ยวด้วยนะครับ ผมว่าเราค้ำหลังดีกว่า คือขึ้นเทเลอร์ผมถนัดค้ำหลังมากกว่านะครับ อุ้ยมีแต่ด้วย อ่ะกด test ไฟดิโว้ดิพี่แป๊บแป๊บ โอ้ไฟก็สว่างนะที่ถดถอยลงไป option ที่ เอ่อ option ที่อยู่ในฟาร์มสิบเก้าครบเลยนะท่านผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยเป็นสุดยอดเลยว่ะดูดิ โอ้โห ออปชันที่อยู่ในฟาร์มสิบเก้าอ่ะครบนะครับผมมาในฟาร์มยี่สิบสองอ่ะครบเลยแต่ว่าออปชันที่ อยู่ในฟาร์มยี่สิบสองอ่ะไม่ค่อยครบนะครับผมเสียงมุกกี้ก็หายไปนะครับทุกคน แล้วก็ เอ่อจะมี เร่งเครื่องมันก็เร่งให้เองอัตโนมัติอยู่แล้วเนาะ เอ่อ มีระบบสีถลอกนะครับจะไม่มีนะครับมีแค่เปื้อนนะครับสีถลอกไม่มี อ่ะเดี๋ยวขึ้นจริงจังละ ต้องระวังครับขึ้นเทรลเลอร์ตัวนี้ อุ้ยขึ้นเร็วจังวะ ต้องระวังว่ะท่านผู้ชมโอเค ตัวนี้จะใบแท็กเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าเซนมั้ง โอ้มันได้หมุนตลอดเลยว่ะ ชื่อโอ้โหอาร์มสุดแล้ว โอ้โหบุ้งกีสุดแล้วเฮ้ยทำไมมันดูอึดอัดจังวะ มันดูได้น้อยๆเนาะ โอ้แต่รถรถยาวมากว่ะท่านผู้ชม โอเค นี่ครับเสียงดับเครื่องโอ้โหเรียบร้อยครับผมขึ้นเทรลเลอร์เรียบร้อยครับล็อกได้ปะ อ่า ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวไป โอ้โยกเยกจัดเลยว่ะ อ่าเดี๋ยวไปที่เขาเรียกว่าอะไรวะ โอ้โห สุดยอดสุดยอดสุดยอด โอเคเดี๋ยวเอารถขุดไปลงหน้างานนะครับไว้ สำหรับเคลียร์ลิง โอ้ถ้าเราไป ทางลัดนี่ผมเกรงว่าจะ มันจะ <laughs> บึ้มบั้มซัมเบ้ดินะครับผม อ่านี่ครับโอ้โหดูไฟดิ มีเพลงนี่แต่ไฟไม่วิ่งนะครับ มีเพลงสักหน่อยนี่เอาเลย มีเพลงสักหน่อยนี่แจ่มเลยครับผม โอเค คือมันคันนี้มันจะคนละตัวกับคัน คันแรกที่เราเปิดตัวนะครับจะคนละตัวเลยนะครับ เฮ้ยอันนี้ผมไม่ได้กดเร่งนะรถลงเนินนะครับ อันนี้คือเรากำลังลากยี่สิบสองตันนะท่านผู้ชม ไม่ธรรมดาเนี่ย นี่ เว้ย ไม่ได้ดูรถโทษทีโทษทีโทษที ดูรถก่อนดูรถก่อนอันตรายว่ะ อันตรายจัดเลยท่านผู้ชม เฮ้ยจุดจุดนี้มันคืออะไรวะเนี่ย น่าจะเป็น กระจกเหรอ สามสองศูนย์ Next Gen ครับ คันนี้เอาไป ทำงานนะครับ ตัวนี้จะเล็กกว่าสามสามหกเนาะ แต่ว่าจะโฉมคล้ายๆกันนะครับผม คือ สามอ่าตัว Next Gen โลโก้เก่ากับโลโก้ใหม่สติกเกอร์จะติดคนละ คนละตำแหน่งนะครับท่านผู้ชม เออ แต่ส่วนมากจะเหมือนกันนะครับ เย็ดเย็ดเอาเรื่องจัดว่ะ เย็ดมุมนี้หล่อว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายภาพกัน มุมนี้หล่อว่ะโอ้โหเนาะ มุมนี้หล่อจ้าท่านผู้ชมหล่อจ้า โอ้มุมนี้หล่อหล่อเวอร์เลย เนี่ยข้างหลังก็พิบแพบพิบแพบพิบแพบเลยเนี่ย มุมนี้หล่อเวอร์ว่ะ ไปไปไปใจเย็นครับใจเย็น อ่าเดี๋ยวผมเปิดบ้างอะ ถ้าผมกดปุ่ม home ปั๊บนี่ แสบตากันทั้งเมืองอะท่านผู้ชมดูดิ มันแสบไกลจริงๆนะดูอะ โอ้โหมันแสบไกลมากๆเลยนะ อ่าเปิดไฟสักหน่อยอะ เฮ้ยเหยียบคน จวดครับจวดครับเดี๋ยวคลิปหน้าวิดีโอหน้าเดี๋ยวพาวิ่งดินไกลๆเลยวิ่งหินคุก ค่อนข้างที่จะไกลอยู่นะครับสักสองสามเที่ยวเนาะท่านผู้ชมเนาะเอาละ อุ้ยตามจริงเขาไม่ให้วิ่งเร็วขนาดนี้นะ อันตรายครับอันตราย แต่ก็เอาเถอะนะเอาเถอะนะ อ่าวิ่งซ้ายสักหน่อยนะโอ้วิ่งซ้ายไม่ได้แล้วลุงลุงมาแล้วลุงมาแล้ว อันนี้หมอกหรือฝุ่นครับเนี่ยโอ้โห บ่ายโมงนี่ไม่น่าจะใช่หมอกแล้วมั้งนี่ท่านผู้ชม เกิดอะไรขึ้นอ่ะ มาแล้วมาแล้ว อันนี้รอยเราขยายนะครับ อ่าเดี๋ยวลงตรงนี้เลย ทีมงานเดียวกันนะครับผม เฮ้ยทำไมมันเอียงเงี้ยมันลงได้ปะเนี่ย ลงแดดๆไปก็เฮ้ยไปลงทางแยกดีกว่า ไม่น่าจะใช่ไม่น่าจะใช่หมอกนะมั้งบ่ายโมงแล้วเนี่ย คิดว่าน่าจะเป็นฝุ่นมากกว่านะผมคิดว่านะ เอ่อเดี๋ยวตรงนี้ลงหินคุกนะครับผมเดี๋ยวจะผมจะไปเอาหินคุกมาในวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับ คุณผู้ชม ปืนมาดิมาดิมาดิเดินหน้ามาดิ โอเคเดี๋ยวลงตรงนี้เลย ไป ลงเลยแล้วกันนะครับ นี่ครับสามสองศูนย์นะครับผมเนี่ย roller ตามจริง roller เจ็ดตัวนะอันนี้สองสี่ อ๋อสองสี่หกแปดอันนี้ roller แปดนะครับผม carrier สองนะครับ ปึ๊บเอาละ โอเคสตาร์ทเครื่องครับผม เนี่ยโคลนก็ติดเต็มเลย จึ๊บ เอาละวิ่งช้าๆพอนะครับ เดินช้าๆพอเดินช้าๆพอ ขับช้าๆอันตรายนะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องล่อสักเจ็ดสิบแปดสิบไปเลย เอาละ แล้วพี่จะหยุดทำไมเนี่ย ปึ๊บเอาละ แม่ผมไม่มีมอดมองหลังว่ะท่านผู้ชม เอากะระยะเอาแล้วกันเนาะ ชืบอ่ะ นี่ดูกันให้ดูการลงมุมมองนี้เลยนะ ดูฟังเสียงเครื่องนิ่มๆครับผม โอ้โหบรรท้ายใหญ่ๆกำลังสวิงมา ชื่อเอาละ เออเดินได้อีกนะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว อุ้ยพี่จะพุ่งไปได้เนี่ย รีบพุ่งเกิน อ่า ตามจริงก็ดันอาร์มออกเฮ้ยดันอาร์มออกรถรถมันเดินว่ะ เนี่ยดันอาร์มออกเนี่ยผมไม่ได้กดเดินนะ เห็นไหม ดันอาร์มออกรถมันเดินว่ะสมจริงดีว่ะ อ่าลงอย่างนิ่มนวลมีเสียงกึกกึกกึกกักนะครับผมแต่ว่ามันไม่มีเสียงบุ้งกี่อ่ะ เนี่ยมีเสียงแบบ เนี่ย เนี่ย เสียงแบบเสียงเวลาเราทำงานเร็วๆอ่ะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยมีเสียงนะครับ คุณผู้ชมได้ยินปะเนี่ยน่าจะได้ยินอยู่นะ เดินอย่างเร็วอ่ะ โอเควิดีโอนี้ปิดไว้เพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยววิดีโอหน้าพาไป เอ่อเคลียร์เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวเคลียร์ลิงเคลียร์ลิง ดูดิดูดิเสียงมันอะ อุ้ย อุ้ย แหมขุดทุกทีไม่ได้เนาะ เสียดายเสียดายโอเคไม่เป็นไรโอ้ช้าจังวะ รถช้าจังวะ งานขยายไหล่ทางครับไปโอเค จอดก่อน นะครับผมโอเคเจอกันใหม่วิดีโอหน้าแล้วกันนะผมสำหรับวิดีโอนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เอ้แคทสามสองศูนย์ next gen